สวัสดีครับน้องๆเราก็มาเจอกันในบทเรียนออนไลน์ อีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้ออกแบบ รถ กันไปแล้ว วันนี้เรามา เข้าสู่บทเรียนที่เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าพื้นฐานนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็กดเข้าโปรแกรม Tinkercad เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามาที่แท็บที่2นะครับ ที่ชื่อว่า Circuit ตัวนี้นะครับ พอเข้ามามันก็จะเป็นหน้า ว่างๆแต่จะมีแท็บสีเขียวตรงนี้ ให้กด Create New Circuit มาเลยนะครับ กดเข้ามามาอธิบาย หน้าตาโปรแกรมนิดนึง มาดูด้านขวาก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานครับ แท็บ สามารถเลือกตรงนี้ บทเรียนนี้ก็จะให้เรียน basic ก่อนนะครับ ก็เลือก basic มันก็จะมีอุปกรณ์พื้นฐาน อันนี้นะครับ มาดูด้านซ้าย เดี๋ยวก่อนมาดูอุปกรณ์พื้นฐานก่อน สมมติว่า เราคลิก แล้วก็ลากออกมา คลิก LED ลากออกมา มันก็จะสามารถ เปลี่ยนสีได้ มาดูซ้ายมือครับ ซ้ายมือก็คือปุ่ม Rotate ก็จะสามารถหมุนได้ทีละ 45 องศา อันนี้ก็ถังขยะครับ คลิกที่รูปแล้วก็ลบ อันนี้ก็ปุ่ม undo redo กลับไปก่อนหน้า แล้วก็เดินหน้า ส่วนอันนี้ก็เป็น เอาไว้ เขียนนะครับ คอมเมนต์ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เขียน เป็นชื่ออุปกรณ์ก็ได้ครับ ส่วนนี้เป็นปุ่ม hidden ก็คือ บังไว้ครับ บังข้อความไว้ ส่วนนี้เป็นสี สามารถเปลี่ยนสีได้ ส่วนนี้เป็นลายเหมือนเราเวลาเราไวริ่งครับ ส่วนสีก็สามารถเปลี่ยน สีได้ตามใจชอบ ส่วนลายก็คือ เหมือนกับว่าเราจะใช้ แบบไหนก็ได้ครับมีให้เลือก แต่เอาเบสิกก่อนครับง่าย ส่วน ขวามือตรงโค้ด ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าไว้ ดูโค้ด เอาไว้ในบทถัดไปนะครับยังไม่ถึงบทเขียนโปรแกรม ส่วนนี้จะเป็นปุ่ม Simulate Start ว่าดูว่าเราต่ออุปกรณ์ถูกไหม จะกดปุ่มนี้ อันนี้ก็ Export ออกไป แล้วก็แชร์ แชร์ดีไซน์แชร์ เมื่อเราต่อเสร็จเราก็สามารถแชร์ไปได้ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบสามารถเปลี่ยนวิวได้ครับ มาเริ่มบทเรียนแรกกันก่อนเลย บทเรียนแรกที่จะให้ต่อแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็จะมี3แบบ1แบตเตอรี่9โวลต์ตัวนี้2แบตเตอรี่ นาฬิกา แบบนี้ แต่ว่าจะให้ต่อแบตเตอรี่ตัวนี้ครับ แบตเตอรี่ AA สามารถเปลี่ยนได้เป็น 3A ก็ก่อนจะเล็กลง เอาเป็น AA ก่อนนะครับ มา แล้วก็ มัลติมิเตอร์ครับตัวนี้สีเหลืองๆ มัลติมิเตอร์ก็จะบอกว่าเรา แบตเตอรี่เรา กี่โวลต์ เราจะรู้ได้ไงว่าแบตเตอรี่เรา 1.5 โวลต์จริงหรือไม่เราก็แบตเตอรี่มาวัด มาเริ่มวัดกันนะครับก็คือ มันจะมีขาสีแดงนี่คือ positive ก็คือขาบวก แบตเตอรี่ก็จะ positive เหมือนกันครับเอาบวกมาต่อกับบวก ลบมาต่อกับลบ เปลี่ยนสีก็ได้ครับ แล้วก็ลอง Start Simulate ดู เห็นไหมครับ 1.5 โวลต์จริงๆ แล้ว ทีนึงว่าดูว่า วัดได้กี่กระแสกิน ไฟกี่แอมป์มีไฟกี่แอมป์มีกระแสกี่แอมป์แล้วก็มีโวลต์กี่โวลต์มีโวลต์ส่วน resistor วัดไม่ได้ครับ resistor ไว้วัดตัวต้านทาน คราวนี้ เราอยากได้ แบตเตอรี่ 3 โวลต์ ต้องต่อยังไง ทันไหมครับ น่าจะทันกันเนาะก็คือต่อบวกเข้าบวกลบเข้าลบแล้วก็กด Start Simulate อยากเปลี่ยนก็ดับเบิลคลิกครับอยากเปลี่ยนว่าได้กี่แอมป์ดับเบิลคลิกที่มิเตอร์ แล้วก็กด แอมป์ กดแอมแปร์ อยากดูโวลต์ก็เลือกโวลต์ครับ คราวนี้ ถ้าเราจะ อยากได้3โวลต์ทำยังไงเอาแบตมาอีกลูกนึง ต่อยังไงเอ่ย อันนี้ลบออกก่อน จะทำไงให้มันได้3โวลต์ถ้าทางคณิตศาสตร์ก็คือ 1.5 บวก 1.5 จะต่อยังไงให้มันวัดได้3โวลต์ อันนี้ก็จะเป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับ ต่ออนุกรมต่อยังไงก็คือ เอา ขั้วบวกของแบตเตอรี่ลูกแรก มาต่อกับลบของแบตเตอรี่อีกลูกหนึ่ง แล้วก็ ลบ ของแบตเตอรี่ลูกแรก มาต่อเข้ากับ ลบของมัลติมิเตอร์ครับ แล้วก็บวก ของแบตเตอรี่ลูกที่2มาต่อกับบวกของแบตเตอรี่ของมัลติมิเตอร์ครับ แล้วก็เปลี่ยนสี ลองกดดูว่ามันได้3โวลต์เห็นไหมครับได้3โวลต์จริงๆแล้วกระแสเป็นเท่าไหร่ กระแสเท่าเดิมนะครับ กระแสนี่คืออะไรก็คือสามารถ อยู่ได้นาน ว่ามันกินกระแสได้3แอมป์ก็จะอยู่ได้นานระยะหนึ่ง ไฟก็จะเพิ่มจาก 1.5 เป็น 3 โวลต์ ถ้าเราไปต่อกับอุปกรณ์ก็เอามิเตอร์ตัวนี้ออก แล้วก็เอาออกไปต่อกับอุปกรณ์ได้เลย เช่นหลอดไฟหรือ มิเตอร์หลอดไฟก็จะมี อย่างเช่นหลอดไฟหรือมอเตอร์ หลอดไฟหรือมอเตอร์ก็จะมีบวกกับลบก็ไปต่อเข้าได้เลย ถ้าเราอยากได้ไฟเพิ่มหรือว่า อยากได้ไฟให้มันแรงขึ้นทำยังไง ต่ออีกลูกหนึ่งสิ ถ้าต่อยังไง ต่ออย่างนี้ ก็เอาบวกนี่ครับมาต่อ กับลบของลูกถัดไป แล้วก็บวกลูก สุดท้าย มาต่อ กับบวกของมิเตอร์ ก็ลบของลูกแรก มาต่อเข้ากับ มิเตอร์ เห็นไหมครับ ได้ 4.5 โวลต์ เราก็จะได้โวลต์เพิ่มขึ้น แต่กระแสยังเท่าเดิมนะครับ ก็จะ อยู่ได้นานเท่าเดิม แต่ว่าไฟเราจะได้เพิ่มขึ้น